สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Toscana Valley ค่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ Let's go ตรงนั้นก็จะเป็นหออนะคะ
เห็นหอเอ็นไหม
เห็นค่ะเป็นหอเอนค่ะ
นานาว่ามันตรงไหมคะ มันเอ็นไหม
ไม่เอนค่ะ
ขยับมาทางนี้ นานาว่าตึกมันตรงไหมมองดู
ตรงค่ะ
ตรงจริงหรือเปล่า
ตรงค่ะ
ใช่ไหม
ไอ้มันก็มีเหมือนกัน แต่นั่นก็เหมือนกัน ทอส วันนี้นานาขอแนะนำคุณยายสองคนนะคะนี่ชื่อคนที่ห้าขึ้นมาด้วยนะคะ คนนี้ชื่อ คนนี้ชื่อก้ายค่ะ คนนี้ชื่อมูหมูค่ะ
เป็นอะไรกันคะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
มูหมูหรือกันแต่ ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้น้อง อันนี้หกเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดค่ะ
โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนไปเที่ยวเนาะวันนี้เนาะ ไป
นั่งหลัง
ไม่เอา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 เดี๋ยวไปเหยียบ
นั่งด้วยกัน
อ่า เอออ่าใครขับก็ได้ อ่า เดี๋ยว
ระวังรองเท้าตก ไม่จับมือแล้วไม่จับมือแล้ว ก็ได้ ว้าย ตกใจหมด บอกว่าถือใกล้ แล้วก็เป็นน้องสวย ไปเนาะ
สวยไหมคะ
มีเรือด้วย ไม่เคยเลยค่ะ
มาแล้วพาเดินไปเที่ยวทางนู้นดีกว่าไป
Let's go ว้าย ที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็คนเยอะด้วย เราจะไปดูตรงนู้นเลย มาทำไมต้องรอที่ฉันจะสร้างให้เธอเออเออฉันไม่ชอบฉันเชื่อใจ สวยมากเลยค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะ อากาศดีมาก นี่นะคะ คือแม่น้ำค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เป็นดอกไม้ค่ะ จะอย่างนี้เลย มันไม่ได้เอง ทุกคนสนุกไหมคะ วันนี้นาและเพื่อนๆสนุกมากเลยค่ะ ถ้าเกิดวันไหนทุกคนอยากรู้ว่าว่าหนูและเพื่อนๆจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนอีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย